ค่ำวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสุฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายคเชน กันนิกา รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นางสาวอรัญญาเกตแก้ว รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นางจันยาอัมหิรัน รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายสุภพงษ์ชาวแล่น ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม โดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์ นายณภัทรเรืองชัยศิวเวช และนางสาวออนนลินลีลาบุรณธนูกร เป็นผู้ดำเนินรายการ รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก ทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์ เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.